สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอ่ะ
มาพบกันอีกแล้วรายการ
ลุย
เหลา
หนังครับผมอ่ะวันนี้คุยเรื่องอะไรกันดี
อี พี นี้ได้รับบีฟมาเลย บอกว่าต้องเป็นหนังในตำนาน
ตำนะคือต้องละเอียด
ใช่ คือต้องตำอย่างนั้นไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ปกติตำตำบ่อยไหม
ตำตำบ่อย
อ๋อ บางทีก็ทำตำทุกคืน
ไม่ ไม่เรียกตำเรียกสาว
อ๋อสาวสาวแหน่ป่ะ
อะไร
โอเค ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนังในตำนานที่มันนานแล้ว
อืม
เอามาเล่ากันอีกรอบหนึ่งทั้งหนังไทยและต่างประเทศ
เรียกว่าหนังที่แบบว่ามีประวัติแล้วก็มีแฟนคลับที่เหนียวแน่นอืม
ใช่ เพราะว่าบางเรื่องก็เราก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเล่าได้ไง
ไม่ไม่บางเรื่องเราก็ไม่รู้จักก็เลยขุดเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าหนังเรื่องนี้มันมีมานานแล้วนะ แล้วมันก็ต้องออกมาเล่านะ โอเคไหมนะ
หนังในตำนานมันก็ต้องเป็นหนังที่ทุกคนรู้จักแล้วก็รู้จักกันอย่างแพร่หลายไม่งั้นมันจะเป็นตำนานได้ไง
ไม่ก็หนังมันนานไง เด็กมันไม่รู้จัก เราก็ขุดออกมาให้เด็กมันรู้จัก เข้าใจไหม
สงสัยคำว่าตำนานของเรามันคงต่างกัน
อ่ะอันนี้เป็นมินิโอริโอ original เป็นเกมที่เด็กเล่นในตำนาน
ตำนานยังไง
ก็เดี๋ยวเราเล่นให้ดู อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเป็นได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูพี่แกะก่อนไอ้เชี่ยมือลื่นว่ะ แกะดิอุ้ย
ไม่เหี้ยไม่ออกเอาไหม
โอเค กติกาของเกมก็คือหนึ่งเดี๋ยวทำไมมันเหลือซีกเดียวใหม่ ก็คืออันมันเล็กใช่ไหม จะให้ทุกคนเนี่ยวางไว้ตรงนี้ ตรงใกล้ใกล้ใต้ตา
อ่ะ
แล้วห้ามใช้มือ
อ่ะ
ให้ขยับหน้า หรือทำยังไงก็ได้ ให้มันเข้าปากแล้วกินให้ได้
แค่นึกภาพก็อุบาทแล้ว
เฮ้ยอย่าขี้โกงนะผมเห็นนะ ใครจะพูดเข้าไป
ไอ้เหี้ยลำบาก
เฮ้ยอีกนิดเดียวอ่ะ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 อุ้ย
เราได้ผู้ชนะแล้ว
เปลี่ยนครั้งเหรอ
โอริโอนี่มันอร่อยจริงๆนะยังไม่ได้อีกเหรอ
อ้าว
อ่ะแล้วเราก็ได้ผู้ชนะที่เรียบร้อยนะแต่ก่อนอื่นอ่ะฝืดคอมากเลยเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะน้ำดื่มสปริงเกิลไม่ใช่สปอนเซอร์แต่เข้าได้ครับ
เดี๋ยวมึงจัดสปอนเซอร์ได้เลยเนี่ย
อ่ะมาเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วซึ่งผู้ชนะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนหน้าตาดีอย่างผมนั่นเอง
อ่ะ ทุย
ทีนี้ก็มาเข้ากันเลยดีกว่าว่าคุณนั้นน่ะเอาหนังตำนานเรื่องอะไรมาเล่ากันในวันนี้นะครับ
อ่ะหนังสำหรับพี่พี่ได้เล่าคนแรกก็คือหนังไทยนั่นแหละ
อืม
ในชื่อเรื่องโกยทโยม
อืม
อืมรู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
อ่ะเห็นไหมขนาดเด็กเนี่ยเด็กรุ่นใหม่แต่ไม่รู้จักพี่แล้วเอาหนัง
ไม่รู้จักก็บ้าแล้ว
อ๋อแล้วไป
โหหนังระดับที่แบบว่า
แล้วตั้งนานมึงไม่พูด
ก็พูดอยู่แต่ยังพูดไม่จบไง
อ๋อโอเคโอเคขอโทษ
เออ
ก็หนังเรื่องโกยทโยมก็เป็นหนังผีเป็นหนังผีแบบตลก
อ่ะ อืม
comedy ก็เปิดเรื่องมาเนี่ยก็คือมีการแบบทำแท้งจากจากจากผู้หญิงคนนึง
อืม คนไหน
คนคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
อืม
เออไปดูเอาแล้วทีเนี้ย เด็กคนเนี้ยมันก็ ถูกทำแท้งออกมา
คนไหน
ผีคนเนี้ยผีตัวเนี้ย
ตัวไหนอะ
เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรแคปเปอร์
อะไรมันแคปเปอร์มันคนละตัว
อ๋อแคปเปอร์อ๋อคนละตัวเออ
แคปเปอร์ แคปเปอร์
แต่มันคล้ายๆกันมันสีขาวเหมือนกันแต่ว่าผีตัวเนี้ยเป็นผีไทยเป็นผีชุบแป้งทอด
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ตัวมันขาวทั้งตัวเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ผู้ชมดูเลยอันนี้ตัวมันขาวทั้งตัวแล้วทีนี้มันก็หลังจากมันทำแท้งเนี่ยโดนทำแท้งมันตายมันก็ไปไล่หลอกชาวบ้าน
อืม อืม อืม
ไปหลอกร้านขายหมูหลอกวงไพ่หลอกพระหลอกนักร้องหลอกทุกอย่าง
อืม อืม อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วจนชาวบ้านเนี่ยก็เหมือนแบบว่าสมัยก่อนเนาะขอให้พระที่เป็นที่นับถืออะ
อืม
แบบมีปัญหาปรึกษาเรื่องผีมันก็ต้องไปหาพระที่วัดชาวบ้านก็รวมตัวกันไปเพราะโดนผีเด็กคนนี้มันหลอก
อืม
ทีนี้พอไปรวมตัวกันปุ๊บพระก็แก้ปัญหาก็เล่าเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละคนหนังมันก็เล่าบรรยากาศแต่ละคนที่แบบโดนผีหลอกอ่ะเรื่องนี้สนุกมาก
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ไปสืบ
อ่ะ
ก็คือผู้หญิงคนนี้กับพระคนนี้เป็นสามีภรรยากัน แล้วเกิดการทะเลาะกันโดยที่ผู้หญิงตั้งท้อง
ถ้าเล่าขนาดนี้คนดูไม่ต้องดูแล้วก็ได้มั้งเนี่ย
ยังมันยังไม่จบหนังมันยาว อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วทีเนี้ยพอตั้งท้องปุ๊บ
อืม
พระเนี่ยเสียใจก็เลยไปบวช แต่ตอนจบเนี่ยเด็กมันก็ไม่ยอมไปเกิด
อืม
พระก็เลยต้องไปเรียกวิญญาณ
อืม
ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเลยว่า เรียกวิญญาณเสร็จปุ๊บเขาจะไปหรือไม่ไปแล้วก็ ตอนจบมันจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับสำหรับโกยทโยม
อืม กวยเทโยมครับผม เออ ก็มา เข้าเรื่องของผมบ้างดีกว่าของผมเนี่ยเรียกว่าแบบตำนานจริงบอกเลยแค่
จริงหรือเปล่า
เออแค่ใส่เสื้อมาก็รู้แล้วว่าจะเล่าเรื่องอะไร เอ้ย
เรื่องอะไร
Lord of the Ring Lord of the Ring
ไอ้เหี้ยนี่มันเสื้อ Star Wars นี่
นี่เลย ของนักของข้า
ของรัก ของข้า
ขออีกรอบให้ผู้ชมดู
ข้างนักข้างกา
อีแล้วเหมือนเหมือนเหมือนไหมให้คุณผู้ชมตัดสินเหมือนไหม
อ่ะก็มาเล่ากันเลยดีกว่าหนังเรื่อง The Lord of the Ring ก็คือบอกได้ว่าเป็นตำนานของโคตรตำนานสำหรับยุค สองพันเป็นต้นมา
อืม
ก็คือแบบ ซี จี ล้ำหน้าเป็นหนังไตรภาคที่เรียกได้ว่ายาวยาวยาวจนบางทีก็นั่งหลับเวลาดู อ่ะเราก็มา
แต่ก็สนุกใช่ไหม
สนุกสนุกมาก
อ๋อสนุกสนุก
ก็คือเรื่องมันจะเล่ากับเกี่ยวกับฮอบบิทฮอบบิทนี่ก็คือเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ตัวจะเล็กกว่ามนุษย์ แล้วก็มีเท้าที่ใหญ่
อืม
ทีนี้มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านชาย ก็คือ
หมู่บ้านชายแต่ไม่ใช่หมู่บ้านผู้หญิงถูกไหม
ใช่ก็คือมีแต่ผู้ชายโถเอ้ย ก็คือ มันก็คือเป็นงานวันเกิดของผู้อาวุโสในหมู่บ้านก็คือบิลโบแบ็กกินก็คือเป็นคนที่เป็นฮอบบิทคนแรกที่แบบกล้าออกไปผจญภัยในโลกภายนอกแต่ทีเนี้ยเรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้ว
อืม
จนมาถึงรุ่นหลานของเขาก็คือโฟโดแบ็กกิน
อืม
ทีนี้ มันจะมีตัวเจ้าปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยแหละ แหวนเจ้าปัญหาวงเนี้ยแหละ ที่จะทำให้เรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้น
อืม
ก็คือไอแหวนวงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นแค่แบบแหวนธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันคือแหวนของจอมมาร และทีนี้จอมมารอ่ะมันก็กำลังจะกลับมาเพื่อที่จะยึดครองโลกอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวการผจญภัยของฮอบบิทและสหาย
อืม
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปดูกันครับใน The Lord of the Ring
แหวนแหวนแหวนวงนี้มันมันมันออกเสียงว่าไงนะ
ก็ก็แหวนไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่มันออกเสียงว่าไงนะ
แหวน แหวนออกเสียงว่าแหวน หอวอแอนอแหวน
อืม
ไปสิเจ้าพวกโง่
อืม มาเดี๋ยวถึงช่วงให้คะแนนดีกว่าเอาคะแนนแบบความตำนานว่ามันนานแค่ไหนเนี่ยตำนานให้กี่ดาว
อ่ะ อืม
ถ้าพี่พี่ให้หกดาว
หกดาวแล้วมันมาเป็นตำนานได้ไงวะเนี่ย <laughs> คะแนนมันน้อยเหลือเกิน
เพราะมันนานไงมันหนังตั้งแต่เด็กพี่อ่ะรู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องที่เข้ามาในหัวพี่แต่พี่รู้สึกว่าเอาเรื่องเนี้ยแหละเพราะว่าดูกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็สนุก
แล้วแล้วเรื่องเรื่องนี้มันเป็นตำนานยังไงไหนช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อย
สำหรับพี่อ่ะมันเป็นตำนานที่คนไทยอ่ะชอบมากสำหรับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องผีเข้าวัดลงโอ่งผีลงหลบผีอะไรอย่างเงี้ยสนุกแต่ว่าพี่ก็
อืม อืม
ต้องบอกว่ามันก็ไม่ค่อยได้สาระหรือเนื้อหาเหมือนเลยเหมือนเราสองคนอ่ะไม่ไม่ค่อยได้
แต่ที่แบบว่าเป็นตำนานจริงนะของหนังเรื่องนี้ก็คือ พูดเพราะหรอ พูดเพราะหรอ เนี่ยตำนานของจริงเลยมาเข้าแบบ
ไหนไหนลองไหนลองทำให้ดูดิมันทำยังไง
พูดเพราะหรออย่างเงี้ย
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ กูถามว่าร้านมึงมีอะไรน่าแดกบ้าง แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะ
แล้วก็มาให้คะแนนของ The Lord of the Ring มากดีกว่าสำหรับผมผมให้เก้าเต็มสิบ
โอ้ให้เยอะนะ
อ่ะที่หักไปหนึ่งคะแนนเพราะว่าคิดว่าบางทีแหละบางจุดของเรื่องเนี่ยมันยาวไปหน่อย แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือเป็นหนังที่เรียกได้ว่าเป็นไตรภาคหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งแล้วก็อยากจะแนะนำให้ผู้ชมเข้าไปดู ส่วนความเป็นตำนานของเรื่องนี้ก็คือจะบอกได้ว่า ในภาคสุดท้ายเนี่ยของไตรภาคเนี่ยกวาดออสการ์ไปถึง สิบเจ็ด ตัวเอ้ย
สิบเจ็ดโล
สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน
สิบเอ็ดตัว
เออ ตำนานของจริงเรื่องนี้ครับ The Lord of the Ring
ก็
จบกันไปแล้วกับลุยเหลาหนัง อี พี นี้สำหรับหนังในตำนาน
ใช่
อ่ะ
ก็ขอฝากกดติดตาม แฟนๆนะครับกดติดตามสำนักข่าวลุยด้วย
<laughs> สำนักข่าวลุย